เมื่อกี้อยู่ข้างหลังได้ยินแว่วๆว่า พี่โบถามว่า fan meeting ครั้งแรก ใครมาบ้าง ยกมือให้ดูนิดนึงฮะ โอเค แล้วคอนเสิร์ตใหญ่ โอเค
ไปมาหรือเปล่า ไม่ไปมั้ง มาดูใครอ่ะ มาดู
โอเค โอเคฮะก็ ถามทวงเวลานึกสคริปต์ไปอย่างนั้นแหละ แต่ก็ขอบคุณมากที่ยังมากัน ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ขอบคุณมากที่ สคริปต์หายไปแล้วฮะ ไม่หรอกจริงๆไม่มีสคริปต์หรอกก็นึกเรื่องจะพูดนี่แหละ จะบอกว่าเพลงที่จบไปเมื่อกี้เป็น เพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดที่ 2ของเรานะฮะเพลงว่าหน่อยก็ เป็นเวอร์ชั่นช้าๆที่ เราอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยมากเท่าไหร่แต่เห็นว่ามีหลายๆคนเนี่ย ส่งเสียงมาว่าชอบเวอร์ชันนี้ก็เลย เอามาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ รู้กันแล้วใช่ไหมว่าเพลงต่อไปที่จะเล่นคือเพลงอะไรเมื่อกี้มันลั่นออกมาแล้ว รู้ก็ได้ฮะก็จะได้พูดเข้าเพลงเลยก็ได้ <laughs> ก็จะบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงธีมของ fan meeting ในครั้งนี้นะครับก็ เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยมี อะไรอะ ซีดี อยู่ในมือแล้วซึ่งเรายังไม่เห็นเลยอะ อยากเห็น หน้าตามันเป็นยังไง ฮะ ก็ ฝากเก็บรักษาแล้วก็ เอาไปฟัง ตอนไหนก็ได้นะฮะที่คิดถึง เพลงขึ้นมาเลยฮะ